สวัสดีครับจากช่อง เจ เจ M วัน ช่อง YouTube และช่องเล็กช่องนี้ครับผม มาถ่ายแมว สามน้ำครับ แมวของคนครับ นี่ก็หลีเอาไว้นะครับ ครับแมวสามน้ำครับ โอ้มีสองตัวครับนี่นี่หนึ่ง
นี่ผมเลยครับสามตัวแมว
เป็นสองหนึ่ง อีบ้านผมสิบตัว
แมวครับ
เออ
ขนาดเราเมืองว่าสิว่าว่าสันว่า
อยากได้อยู่ไปผูกลำต้นอย่างครับมันเศร้านมเศร้าเริ่มผลละกัน
เอาเอาทั้งครัวรวดน่ะเอาทั้งแม่มันหลุด
หมอกอกว่าเป็นอะไร <laughs>
ผมเนี่ย จะมันแม่มันจอยกินนมไหล
ก็ก็ตามมัน
กินนมไหล
เออเออ
กินนมไหลยังเล่น พอมันแม่มันจอยล่ะผมมีแบบว่า ห้ามกินว่าสิสิว่าสิลูกว่าสิยาลูกมันอยู่
เอาตีราคาเลย หนึ่งสองสี่ตัวนี่จะเอาจากล้าน โอ้ของกันล้านกันเลยไปเลย
กัดคนเด่นนี่ กัดคนเด่นนี่
ดื้อ
ดื้อสิตายนี่
ดื้อ ดื้อ
กัดคนเด่นนี่
ว่าสามเดือนนี่แหละ
ครับผม
เพิ่นเอา
สีมาเหมาของเสียจากล้าน
เอาสองล้าน
ฮ่าฮ่า ล้านข้าวเปลือกวะ
กัดคนเด่นนี่เพิ่นนี่
อันนี้อันอันนี้ไอ้ปุ๊บ
ดื้อ
ตอนนี้สองเดือนตอนนั้นสามเดือน
อืมมึนถึงไหม มึนคนมึนไปหนี
หยอกคนแหล้วม่วงจะอยู่ในคนเนาะ
ที่หลังมันแดงจริงเลย
งามครับเนาะ
ลงว่าเห็นติว ลงว่าแต้ม
กัดมือได้คนนะนะ นั่น
มันต้องเอาหาเกลือไปให้กิน
บ่ บ่เลยว่าสิซื้ออันนั้นอันก้อน
อันอัน
เออซื้อก่อนแล้วเขาขายกันแหละ
ก่อนมันจัดแตกเนี่ยบ่ได้เอามาใส่มันน่ะมันจัดกินเบิดล่ะ
พุ่นตัดหญ้ากับทั้งหญ้าทั้งเฟืองโอ้ยมันก็งามแล้วเนาะ
เอาเอาเอาเกียร์แรกผมก็ให้